ดีดี้พาคุณผู้ชมค่ะไปเที่ยวกันนะคะไปดูวิวสวยๆโดยเฉพาะทะเลหมอกอะค่ะมี2ที่มาฝากกันเริ่มที่แรกนะคะเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นวิวทะเลหมอกที่อยู่เหนือลำน้ำโขงแล้วก็ถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็ยังได้เห็นวิวทิวทัศน์ของประเทศสปป.ลาวด้วยค่ะ มาเลยนะคะคุณผู้ชมคะพามานั่งรถอีแต๊กกันก่อนค่ะมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่จุดชมวิวแล้วก็จุดกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าภูซำทองหรือภูลำดวนนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ15 นาทีเมื่อขึ้นมาถึงค่ะเราก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกที่งดงามประดุจปุยนุ่นตัดกับแสงพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าแบบนี้ สำหรับภูซำทองหรือภูลำดวนนะคะเป็นจุดชมวิว360 องศาค่ะที่เรามองเห็นช่วงโค้งของแม่น้ำโขงและฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงค่ะมองเห็นบ้านเรือนของพี่น้องชาวลาวด้วยนะคะโอ้โหยิ่งอากาศหนาวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ค่ะเราก็จะเห็นทะเลหมอกแล้วก็เห็นมันเป็นปุยสีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตาจริงๆเนี่ยสวยงามราวกับภาพวาดจริงๆค่ะ จากจังหวัดเลยพาล่องใต้ไปที่จังหวัดกระบี่ที่นี่ก็มีทะเลหมอกนะคะแถมเป็นจุดชมวิวสุดโรแมนติก360 องศาค่ะที่มีชื่อว่าดินแดงดอยอยู่ในยอดควนนะคะหรือว่ายอดดอยสูงนั่นเองพิกัดหมู่ที่ 6 บ้านดินแดงน้อยตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะไปชมทะเลหมอกยามเช้าตรู่ทอดตัวยาวกลางป่าโอโซนแล้วก็มีภูเขาเป็นฉากสวยงามแบบนี้ เราไปเจอนายสนกิจหลีสายนุ้ยนะคะเล่าให้ฟังว่าดินแดงน้อยออกขออภัยดินแดงดอยแห่งนี้ค่ะเดิมค่ะเป็นป่ายางพาราทุกครั้งที่ขึ้นมากรีดยางนะคะก็จะสัมผัสกับความสวยสดงดงามบริเวณโดยรอบแบบนี้ค่ะเขาก็เลยพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเริ่มจากการปรับพื้นที่แล้วก็เนรมิตให้กลายเป็นร้านอาหารในราคาที่จับต้องได้แค่หลักสิบแต่ว่าวิวนี่โอ้โหสวยสะกดจริงๆอย่างที่เห็นในภาพค่ะ สำหรับดินแดงดอยนะคะอยู่ห่างจากตัวเมืองกระบี่ 20 กิโลเมตรค่ะมีรถรับส่งคอยให้บริการราคาคนละ 30 บาทมีค่าบำรุงสถานที่คนไทยค่ะถ้าเป็นผู้ใหญ่ 20 บาทเด็ก 10 บาทค่ะส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 50 บาทเด็ก 20 บาทค่ะเปิดตั้งแต่ 5:30 นยาวไปจนถึง 1 ทุ่มของทุกวันถ้าใครมีโอกาสไปที่จังหวัดกระบี่ก็อย่าลืมไปชมที่นี่นะคะดินแดงดอยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ